สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการศิลปชัยเดลี่เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง สะพัด ทักษิณโผล่ฮ่องกง วางเกมคว่ำแผนตั้งรัฐบาลก้าวไกล สะพัดทักษิณโผล่ฮ่องกงสุมหัวบิ๊กขั้วรัฐบาลเก่า วางเกมพลิกกระดานคว่ำแผนตั้งรัฐบาลก้าวไกลหึ่งเลขาประชาธิปัตย์บิ๊กภูมิใจไทยร่วมวงถก เชื่อเสียงโหวตพิธาไม่ถึงฝั่งเปิดทางเพื่อไทยใช้สิทธิ์เบอร์2ตั้งรัฐบาลแทน รวมเสียงขั้วอำนาจเก่าทะลุ320เสียง มั่นใจสวส่วนใหญ่เอาด้วย ส่งบิ๊กป้อมบิ๊กตู่วางมือดันบิ๊กป๊อดนั่งหัวหน้าพลังประชารัฐขั้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ด้านรวมไทยสร้างชาติให้เอกนัฏคุมพรรคแทนพีรพันธ์ ผู้สื่อข่าวรายงานถึงความคืบหน้าในการจัดตั้งรัฐบาลที่มีพรรคก้าวไกลเป็นแกนนำ โดยสามารถรวบรวมเสียงสสจากหลายพรรคการเมืองได้เกินกว่า310เสียง แต่ยังต้องการเสียงสนับสนุนจากพรรคการเมืองอื่นรวมทั้งสมาชิกวุฒิสภาบางส่วน เพื่อให้ได้เสียงถึง376เสียงในการโหวตสนับสนุนให้นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคก้าวไกลขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีคนใหม่ อย่างไรก็ดี ในระหว่างการฟอร์มรัฐบาลใหม่นั้นก็ได้เกิดปัญหาความไม่ลงตัวกันหลายประการ ทั้งกรณีข้อตกลงร่วมกันที่มีการนัดแถลงข่าวร่วมกันในวันที่ 22 พฤษภาคมนี้ แต่มีรายละเอียดหลายประการที่พรรคร่วมไม่เห็นด้วยอย่างเช่นตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎรที่พรรคเพื่อไทยต่อรองขอส่งบุคคลที่เหมาะสมขึ้นดำรงตำแหน่งแทนที่คนของพรรคก้าวไกลซึ่งถือว่ามีประสบการณ์ทางการเมืองไม่มากพอหรือการจัดสรรเก้าอี้รัฐมนตรีที่พรรคอื่นๆมองว่าพรรคก้าวไกลปล่อยข่าวยึดกระทรวงหลักๆออกมาเป็นระยะ ทั้งๆที่ในการเจรจากันนั้นยังไม่มีการลงรายละเอียดกันแต่อย่างใด จนมีผู้ที่เกี่ยวข้องในการเจรจาจัดตั้งรัฐบาลมีความเห็นสอดคล้องกันว่าการตั้งรัฐบาลก้าวไกลไม่น่าจะประสบความสำเร็จ ขณะเดียวกันก็มีกระแสข่าวว่านายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีที่ให้การสนับสนุนพรรคเพื่อไทยได้เดินทางมายังเขตปกครองพิเศษฮ่องกงในช่วงนี้ ซึ่งเป็นช่วงที่แกนนำพรรคการเมืองคนสำคัญอาทิเช่นนายอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย นายศักดิ์สยามชิดชอบเลขาธิการพรรคภูมิใจไทยและนายเฉลิมชัยศรีอ่อนเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์ ได้เดินทางไปพักผ่อนส่วนตัวหลังการเลือกตั้งโดยมีรายงานว่าทั้งหมดรวมไปถึงแกนนำผู้สนับสนุนพรรคพลังประชารัฐได้พบปะและรับประทานอาหารร่วมกันมีการหารือถึงความเป็นไปได้ในการจัดตั้งรัฐบาลร่วมกันหากพรรคก้าวไกลในฐานะพรรคอันดับหนึ่งไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้สำเร็จ โดยในวงหารือดังกล่าวมองว่าการลงมติเลือกนายกรัฐมนตรีของที่ประชุมรัฐสภา ที่จะมีการเสนอชื่อนายพิธาในรอบแรกนั้น เสียงสส สวที่จะโหวตให้จะไม่ถึง376เสียงโดยเชื่อว่าจะมีสวเพียงไม่เกิน20คนที่จะโหวตหนุนนายพิธาขณะที่ส่วนใหญ่จะลงมติงดออกเสียงเช่นเดียวกับพรรคการเมืองอื่นที่ไม่ได้ร่วมเจรจาจัดตั้งรัฐบาล ซึ่งในกรณีที่พรรคก้าวไกลไม่สามารถรวบรวมเสียงสนับสนุนนายพิธาให้เป็นนายกรัฐมนตรีได้ ก็จะเปิดโอกาสให้พรรคเพื่อไทยขอใช้สิทธิ์พรรคอันดับ2รวบรวมเสียงสสเพื่อจัดตั้งรัฐบาลแทน หากเป็นกรณีดังกล่าวจริงพรรคเพื่อไทยก็จะทาบทามพรรคพลังประชารัฐที่มีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเป็นหัวหน้าพรรค ซึ่งมีสายสัมพันธ์อันดีกับสวเกือบทั้งหมดเข้าร่วมรัฐบาล และอาจทาบทามพรรครวมไทยสร้างชาติเข้ามาร่วมรัฐบาลด้วยเพื่อทดแทนเสียงของพรรคก้าวไกลและบางพรรคที่ประกาศจุดยืนไม่ร่วมงานกับทั้งสองพรรคดังกล่าวที่จะประกาศถอนตัวออกไปอย่างแน่นอน อย่างไรก็ดีจะมีเงื่อนไขว่าพลเอกประวิตรจะต้องลาออกจากหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐและตำแหน่งสสรวมไปถึงประกาศวางมือทางการเมืองเปิดทางให้พลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณอดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติน้องชายซึ่งว่ากันว่ามีบทบาทอยู่เบื้องหลังพรรคพลังประชารัฐขึ้นมาเป็นหัวหน้าพรรคแทน พร้อมกับเสนอให้ตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรีควบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ส่วนพรรคภูมิใจไทยก็จะได้ดูแลกระทรวงคมนาคมและพรรคประชาธิปัตย์จะได้ดูแลกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ตามเดิม ขณะที่พรรครวมไทยสร้างชาติที่กำลังจะมีการปรับโครงสร้างภายในหลังไม่ประสบความสำเร็จในการเลือกตั้งก็จะถือโอกาสให้นายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคลงจากตำแหน่งหัวหน้าพรรคและผลักดันนายเอกนัฏพร้อมพันธ์เลขาธิการพรรคที่ถือว่ากุมเสียงสสส่วนใหญ่ในพรรคขึ้นเป็นหัวหน้าพรรคแทน พร้อมให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาลาออกจากสมาชิกพรรคและตำแหน่งประธานคณะกรรมการกำหนดแนวทางและยุทธศาสตร์พรรครวมไทยสร้างชาติตลอดจนถอนตัวจากการเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีและประกาศวางมือทางการเมืองด้วย ผู้สื่อข่าวรายงานว่าหากรวมเสียงสสของพรรคเพื่อไทยรวมกับพรรคขั้วรัฐบาลเดิมพรรคภูมิใจไทยพรรคประชาธิปัตย์พรรคพลังประชารัฐพรรครวมไทยสร้างชาติและพรรคชาติไทยพัฒนาพรรคชาติพัฒนากล้า ก็จะมีสสเกินกว่า320เสียงซึ่งจะไม่มีปัญหาในการลงมติเลือกนายกรัฐมนตรีเพราะเชื่อว่าสามารถเจรจากับทางสวได้ สำหรับผู้ที่จะถูกเสนอชื่อเป็นนายกรัฐมนตรีเบื้องต้นจะเป็นนายชัยเกษมนิติสิริแคนดิเดตจากพรรคเพื่อไทย แต่หากนายชัยเกษมนิติสิริที่ยังมีปัญหาเรื่องสุขภาพไม่พร้อม ก็จะเป็นนายเศรษฐาทวีสินแทน ส่วนนางสาวแพทองธารชินวัตรจะเฟดตัวไปอยู่เบื้องหลัง เพื่อลดแรงเสียดทานภายในรัฐบาล และผู้สนับสนุนพรรคต่างๆที่ร่วมรัฐบาล ก่อนจะหาจังหวะและตำแหน่งที่เหมาะสมในคณะรัฐมนตรีให้ในภายหลัง ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆ มาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับ